สุราษฎร์ธานีฝนตกแต่เช้าค่ะวันนี้ ก็อยู่บ้านทั้งวัน ตอนนี้จะเที่ยงแล้วนะคะ อาหารเช้ามาค่ะ อ่ะไม่ใช่สิ มื้อเที่ยงก็ต้องเข้าแล้วค่ะ วันนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ เมนูแรกนะก็จะเป็นฉู่ฉี่ปลาทูแล้วก็ ไข่ปูนอกนะคะทุกคน สิ่งที่ใช้ก็คือนี่ค่ะ มี หัวกะทิ เครื่องแกงพริกนะคะ คือเครื่องแกงกะทิก็ได้ แต่อีทเป็นคนที่ชอบทานเครื่องแกงพริกนะ เพราะว่าเขาจะโขลกหยาบค่ะ เครื่องแกงพริกใต้ก็จะมี7อย่างเหมือนเดิมนะคะ พริกหอมกระเทียมเกลือตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็พริกไทยค่ะ ตำให้แบบว่าถ้าเป็นเครื่องแกงพริกนะคะ คือคั่วแกงคั่วกลิ้งของใต้ค่ะ ก็จะตำให้ละเอียดนะ แล้วก็ใส่นี่ค่ะ ใส่ กะปิลงไปนะคะ ก็คนให้เข้ากัน ค่ะ เรายังไม่ปรุงรสนะ ก็ให้เครื่องแกงมันเข้ากันก่อนค่ะ พอดีใช้กะทิกล่องนะ มันก็จะเป็นแค่หัวกะทิอะค่ะ เดี๋ยวเราปรุงอีกนิดนึง เสร็จแล้วปรุงรสนะคะทุกคน ด้วยน้ำตาลปี๊บนิดหน่อยค่ะ แล้วก็น้ำปลา หรือเกลือหรือผงปรุงรสต่างๆตามชอบนะคะ ของอีใส่ไปหมดแล้วนะ ตอนนี้ก็มันเหลือแต่เติมน้ำตาลและละลายเข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเติมเนื้อสัตว์แล้วนะ ค่ะทุกคนเมื่อชิมรสได้ที่เราใช่ไหม วันนี้อีจะใส่2อย่างลงไปก็คือไข่ปูนอกใช่ไหมคะ แล้วก็ เป็นปลาทูนะคะ ลำดับแรกใส่ไข่ปูนอกไปก่อนค่ะทุกคน เพราะเขาจะสุกยากกว่านะ เพราะถ้าเราใส่ปลาไปแล้วเราจะไม่คนแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ รอเขาเดือดแล้วก็สุกอีกนิดนึงนะ แล้วค่อยเติมเนื้อปลาลงไปค่ะ วันนี้ก็จะใช้เป็นปลาทูนะคะ ซึ่งแช่ฟรีซไว้ในตู้เย็นนานมากแล้ว วันนี้จะเป็นการล้างตู้เย็นนะคะ
วันนี้น่าสนใจสำหรับท่านที่ต้องการมองหา
ค่ะ เราก็จะไม่คนเช่นกันนะ
ของดีราคาดี
ก็จะรอเขาเดือดค่ะ
และเราว่ากันต่อท่านผู้ชมครับ ไปสลับไปดูเรื่องนี้ กรณี
หม้อเล็กๆนะคะกินคนเดียวค่ะ
น่าสนใจมากก็คือ
มื้อเดียวคนเดียว
การสอบหาเลื่อนตำแหน่งครูผู้สอน
ค่ะ เดี๋ยวรอไข่ปู
จากอดีตวิทยาศาสตร์ทั่วไปของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแยกไปก่อน
สุกนิดนึง ค่ะ ตอนนี้ก็ไข่ปูนอกสุกแล้วนะ
และก็ติดตามการ
อีกก็เติมเนื้อปลาทูลงไปค่ะทุกคน
ช่วงเช้าที่ผ่านมาท่านผู้ชม
วันนี้แกง
ไปเมื่อเช้า
ทานคนเดียวนะคะไข่ปูนอกก็หลายชิ้นละ
และสุดก็ปรากฏว่า คนที่โรงเรียน
ก็เลยเติมปลาแค่3ตัวเท่านั้นค่ะเป็นปลาทูตัวเล็กๆนะคะ
ครูผู้ทำในสังคมสังเกต ระบุนะครับว่าข่าวที่ออกไปไม่จริง
นี่ค่ะ
โดยระบุครูปริญญาตายยังไม่ได้รับข้อเสนอ
เราจะไม่คนนะคะ เพราะว่าจะรอให้ปลาสุกก่อนไม่งั้นเดี๋ยวปลาจะเละค่ะ เพราะว่าเราฟรีซไว้ ในตู้เย็นหลายวันแล้วนะคะ ตอนนี้นะอยากให้กลิ่นส่งออกไปแบบ ให้ทุกคนได้กลิ่นนะคะ แบบหอมหวนตลบตะอวนมากเลยค่ะทุกคน ภาษาไทยถูกไหมเนี่ย ตลบอบอวนมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวรอปลาทูสุกก่อนนะ ระหว่างรอปลาทูสุกนะทุกคน นี่ค่ะ อีจะเติมตะไคร้ลงไปด้วยนะคะ ทานแล้วจะได้กรุบกรอบค่ะ โอเค เดี๋ยวเรา รอปลาสุกก่อนนะคะ เราจะไม่ไปคนเขาค่ะ หอมมากๆ
ขณะที่ครูรณรงค์แก้วเพชรแสดงความยืนยันนะครับคุณผู้ชมจากเมื่อเช้านี้ ครูเป็นผู้ฝ่ายยื่นข้อเสนอใดๆและไม่ได้ให้ญาติเข้าไปยื่นข้อเสนอสำหรับเขตพื้นที่การศึกษาแต่อย่างใด กลับกัน เป็นฝ่ายเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมสระแก้วที่เป็นฝ่ายเข้าทำความสะอาดช่วยกับญาติของครูเด่นว่า จะพยายามหา
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ปลาสุกเรียบร้อยแล้วเนาะ สุดท้ายค่ะ ใบมะกรูดค่ะ เพิ่มความหอมใส่ลงไปเยอะๆเลย ครัวเล็กๆของเราค่ะ เตาแก๊สปิกนิกก็อร่อยได้หนู โอ้ยหอมหวนแบบ หอมมากค่ะทุกคน ให้ใบมะกรูดทำงานนิดนึงนะคะ ส่งกลิ่นหอมอีกนิดนึง นี่ค่ะ พอเราไม่คนใช่ไหม ปลาเขาก็จะยังเป็นตัวอยู่แบบนี้นะคะทุกคน เราไม่สามารถคนได้นะ เพราะว่าเนื้อปลาปกติเขาก็อ่อนอยู่แล้ว ทีนี้เรายังไปแช่ช่องฟรีซอีกนะคะ ฉู่ฉี่ปลาทูค่ะ แล้วก็ ไข่ปูนอกนะคะทุกคน เมนูกะทิกะทิเครื่องแกงแบบแซ่บๆเผ็ดเผ็ดฉบับคนใต้นะคะ ในวันที่ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนทางภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานด้วยนะคะ ที่กำลังเผชิญ น้ำท่วมอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเชียงรายหรือหนองคายนะคะ และตอนนี้ทางภาคใต้ก็ฝนตกชุ่มเช่นกันค่ะ ไปเดี๋ยวไปดูเมนูต่อไปค่ะ